สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งกับผมเจวรปัฐนะครับฝากกดติดตามทุกช่องทางที่เห็นบนหน้าจอณตอนนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยในการนำเสนอคลิปดีๆให้คุณผู้ชมได้ดูกันในทุกๆวันนะครับข่าวสารแรกครับที่จะคุยกันในวันนี้นะครับมาเริ่มต้นที่ความชัดเจนของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนปัจจุบันที่กำลังจะหมดวาระในการดำรงตำแหน่งสมัย2วันที่8กุมภาพันธ์ปีหน้าแล้วก็จะตรงกับวันเลือกตั้งนายกฟุตบอลไทยคนใหม่พอดีเลยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยท่านก็แบ่งรับแบ่งสู้ 50-50 แทงกักมาตลอดนะครับว่าอาจจะลงก็ได้หรือไม่ลงก็ได้ซึ่งก็ทำให้สื่อมวลชนเนี่ยยังไม่แน่ใจแล้วก็ไม่กล้านำเสนอข่าวนะครับก็พยายามจะหาคำตอบเวลาเจอท่านปรากฏตัวตามงานแถลงข่าวของฟุตบอลไทยซึ่งช่วงหลังนี่ก็ไม่ค่อยได้เจอหน้าค่าตาเท่าไหร่นะครับก็ปรากฏว่าณตรงนี้เนี่ยผมได้ข่าวมาชัดเจนแล้วนะครับก็คงมีการประกาศอย่างเป็นทางการกันหลังจากนี้แน่นอนคือในรอบ2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับบิ๊กออสมีท่าทีลังเลถึงการลงสมัครชิงตำแหน่งนายกเป็นครั้งที่3ของเขาซึ่งถือว่าเป็นสมัยสุดท้ายนะครับถ้าเกิดลงนะแล้วก็บอกว่ามีหลายคนเรียกร้องให้ดำรงตำแหน่งต่อไปเพื่ออยากให้เกิดความเป็นกลางไอ้ตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าสโมสรไหนที่พร้อมจะสนับสนุนบ้างนะครับผมก็อยากเห็นหน้าเห็นชื่อเหมือนกันนะครับเพราะว่าสมัยหลัง4ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นกันอยู่นะครับว่าวงการฟุตบอลไทยเนี่ยมันวุ่นวายขนาดไหนนะครับภายใต้การดำรงตำแหน่งของท่านทั้งเรื่องของทีมชาติหรือแม้แต่เรื่องของมูลค่าลีกแต่หลังจากที่คุณนวลพรรณ ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือแล้วก็ผู้จัดการทีมฟุตบอลชายชุดใหญ่เนี่ยนะครับเปิดตัวลงชิงตำแหน่งแล้วก็เปิดตัวทีมงานก็เป็นผู้บริหารระดับบิ๊กของสโมสรใหญ่ๆกันทั้งนั้นนะครับแถมยังเป็นคนในสภากรรมการชุดปัจจุบันของบิ๊กออสด้วยเมื่อวันที่4ธันวาคมที่ผ่านมา ก็เลยทำให้เป็นปัจจัยชัดเจนครับว่าถึงเวลาแล้วล่ะครับที่ท่านสมยศเนี่ยต้องวางมืออย่างเป็นทางการแล้วก็มีการให้ข่าวว่าการเปิดตัวทีมงานของคุณแป้งเนี่ยเป็นนิมิตหมายที่ดี ที่ทุกสโมสรเนี่ยร่วมใจสามัคคีมาอยู่ด้วยกันและก็เชื่อว่าการที่สโมสรทุกทีมจับมือกันจะทำให้ทีมชาติเป็นทีมที่สมบูรณ์หรือว่าครบถ้วนทำให้แก้ปัญหาถูกจุดทำให้มีผลงานที่ดีได้เมื่อถามว่าตอนนี้ตัดสินใจเด็ดขาดหรือยังว่าจะลงสมัครหรือไม่บิ๊กออสบอกว่าตัดสินใจมานานแล้วว่าจะยุติการทำหน้าที่แค่วาระนี้ตั้งแต่วันที่คุณนวลพันธ์กับคุณประวินเนี่ยเดินทางมาพบมาพูดคุยกันก็ฝากฝังไปแล้วเมื่อทั้งสองคนรับปากว่าพร้อมทำหน้าที่ต่อเขาเองก็ตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะพอแค่วาระนี้เพราะพิจารณาแล้วว่าคุณนวลพันธ์มีความรู้ความสามารถรักฟุตบอลเหมาะสมจึงให้การสนับสนุนตั้งแต่วันนั้นไม่เคยเปลี่ยนใจบิ๊กออสบอกว่าการที่ให้สัมภาษณ์ช่วงหลัง ไม่ได้ยืนยันชัดเจนว่าจะไม่ทำหน้าที่ต่อเพราะรอดูท่าทีว่าคุณแป้งจะลงสมัครแน่หรือไม่เมื่อมาดามแป้งแถลงข่าวต่อสาธารณชนก็สบายใจเพราะเป็นเครื่องการันตีว่าจะลงชิงเก้าอี้นายกแน่นอนตนก็วางมืออย่างสบายใจโอ้โหแม่โขดคำพูดนี่หล่อเหลาเอาการนะครับก็เอาเป็นว่าปิดตำนานวลีเด็ดซึ่งเป็นวาทกรรมของวงการฟุตบอลไทยในช่วง8ปีที่ผ่านมากับคำว่าใครไม่อายผมอายหรือคำว่าก้าวข้ามอาเซียนนะครับหลังจากนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันคงจะได้ยินคำนี้อยู่บ้างแต่มันต้องเกิดขึ้นจริงถ้าจะอายก็ต้องสมควรอาย กับการแพ้ที่เราไม่สามารถเตรียมทีมให้ดูดีกว่าที่ควรจะเป็นแต่ถ้าเกิดเราแพ้ทีมที่เราสู้เขาไม่ได้หรือฟุตบอลเขาพัฒนาไปไกลกว่าเราอันนี้ไม่จำเป็นแล้วครับที่เราจะต้องไปอายและที่สำคัญก้าวข้ามอาเซียนก็ฝากผู้บริหารชุดใหม่ด้วยนะครับว่าคำนี้ก็ยังเป็นคำที่ทรงพลังและต้องทำให้เกิดขึ้นจริงให้ได้นะครับเพราะว่าการที่คุณจะก้าวไประดับเอเชียหรือว่าระดับโลกในภูมิภาคคุณก็ต้องสามารถผูกขาดความสำเร็จไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอาจจะไม่ใช่การเป็นแชมป์ในทุกครั้งซึ่งมันเป็นไปได้ยากเพราะชาติคู่แข่งเขาก็มีมือมีตีนเหมือนเราแต่ที่สำคัญที่สุดการพัฒนาโครงสร้างต้องเกิดขึ้นอย่างชัดเจนไอ้คำว่าโครงสร้างไม่ใช่เพียงแค่สิ่งปลูกสร้างอาคารสถานที่แต่มันคือคุณภาพของคนที่จะต้องอยู่และก็กินและก็ใช้ของที่มันมีอยู่ในบ้านและทำให้บ้านหลังนี้มันใหญ่ขึ้นมันโตขึ้นไม่ใช่บ้านที่มีแต่ความสวยงามภายนอกแต่เมื่อเดินเข้าไปแล้วเนี่ยมันมีแต่ปัญหาซุกซ่อนอยู่ใต้พรมครับส่วนภาพนี้ครับก็เป็นภาพที่ต้องขอชื่นชมนะครับไม่ใช่ว่าผมจะติแต่ท่านอย่างเดียวมุมดีของท่านก็มีและเรื่องไหนที่ดีเราก็ต้องกล้านำเสนอนะครับภาพนี้เป็นภาพที่พลตำรวจเอกสมยศนะครับได้มอบเงินช่วยเหลือโค้ชแดงนพดลพิบูลเวชอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน16ปีที่ก่อนหน้านี้นะครับเพิ่งทราบข่าวเหมือนกันว่ามีอาการป่วยหลอดเลือดในสมองตีบแล้วก็หัวใจตีบเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ตามภาพที่เห็นนะครับใครที่เพิ่งทราบข่าวอยู่ในวงการฟุตบอลก็น่าจำพี่แดงได้นะครับว่าก่อนหน้านี้สุขภาพแข็งแรงดีแล้วก็หายจากวงการไปสักพักใหญ่แล้วนะครับบิ๊กออสก็บอกนะครับว่าเคยร่วมงานกับโค้ชแดงในการทำฟุตบอล U16 ทีมชาติก็เลยอยากจะมอบเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมเพื่อนำไปใช้ในการรักษาอาการป่วยรวมถึงค่าใช้จ่ายหาสิ่งของที่จำเป็นต่างๆขณะที่ผู้ดูแลโค้ชแดงนะครับก็คือป้าเมย์ก็บอกว่าโค้ชแดงเนี่ยมีอาการดีขึ้นและอยากออกไปข้างนอกบ้างปกติเนี่ยไม่ได้ออกไปไหนเลยก็เลยแจ้งน้องเจ้าหน้าที่ของสมาคมกีฬาฟุตบอลที่คอยประสานงานและก็ช่วยเหลือมาตลอดขอเข้าพบนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็มีการจัดรถมารับแล้วก็คอยดูแลอำนวยความสะดวกให้กับโค้ชแดงภาพนี้เนี่ยถ่ายในบ้านพักของพี่ออสนะครับซึ่งหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการจัดรถรับส่งสิ่งของแล้วก็น้ำดื่มไปให้นะครับ สำหรับโค้ชแดงเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์ในการคุมทีมบอลหญิงในสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับใครที่มีความประสงค์อยากจะบริจาคช่วยเหลือโค้ชแดงนะครับก็ผ่านช่องทางโอนเงินเข้าไปเลยครับที่ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีนายนพดลพิบูลเวชเลขที่ 477-0244754 นะครับเดี๋ยวทีมงานของเราก็ขึ้นเลขบัญชีแล้วก็ธนาคารไว้ตรงนี้นะครับเผื่อจะมีโอกาสได้ช่วยเหลือเพื่อมนุษย์ด้วยกันโดยเฉพาะคนในวงการฟุตบอลยามที่เขาลำบากนะครับคิดไซโค้งก็ขอเป็นกำลังใจขอให้โค้ชแดงเนี่ยกลับมาหายเป็นปกติหรือว่าอย่างน้อยก็ขอให้สุขภาพกลับมาแข็งแรงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วกันนะครับคราวนี้มาต่อกันที่ความชัดเจนเรื่องของการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนใหม่ดีกว่านะครับก็เน้นย้ำใช้คำนี้ได้เลยหลังจากที่ท่านสมยศประกาศชัดเจนแล้วนะครับว่าจะไม่ลงชิงตำแหน่งแน่นอนแต่มันมีปัญหาตามมาครับคือว่าเรื่องของ voter ครับ voter หรือคนที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งนะครับตามระเบียบการเลือกตั้งของสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยมันจะมีฉบับใหม่เขียนขึ้นมาซึ่งล่าสุดเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยรูปเล่มยังไม่ชัดเจนอย่างเป็นทางการต้องรอสรุปอีกทีนึงก่อนประกาศการเลือกตั้ง1เดือนนั่นคือ8มกราคมผมว่าช้าไปนะครับแล้วก็ผิดวิสัยมากๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับการเลือกตั้งเนี่ยระเบียบในการเลือกตั้งมันต้องเสร็จก่อนพอเสร็จปุ๊บเนี่ย ผู้สมัครจะได้อ่านว่ามีข้อไหนสงสัยเขาจะได้ถามถ้าเกิดถามเสร็จปุ๊บคุณจะได้ตอบพอตอบเสร็จปุ๊บเขาจะได้ลงสมัครคราวนี้มันกลายเป็นว่าผู้สมัครทุกคนต้องลงสมัครก่อนแล้วต้องรอว่าระเบียบจะออกมาเป็นยังไงฉะนั้นถ้าเกิดว่าผู้สมัครผิดคุณสมบัติหรือว่าทำผิดระเบียบอะไรก็ตามเนี่ย คุณไม่สามารถเอาผิดเขาได้นะครับเพราะระเบียบวาระในการเลือกตั้งมันยังไม่เสร็จทุกข้อและกลายว่าเขาต้องมาถามอย่างที่คุณพอลีนเนี่ยเดินทางไปถามก่อนหน้านี้และตัดสินใจว่าจะขอไปถามกกต.ก่อนแล้วกกต.ตอบถึงจะกลับมาสมัครจุดสำคัญที่สุดเลยนะครับมันคือเรื่องของ ผู้ที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งสโมสรไหนกันบ้างเราจะดูกันนะครับในหมวด 12.2 อันนี้ผมเอาจากระเบียบที่มันเกิดขึ้นในปีก่อนๆนะครับแล้วก็ครั้งนี้มันมีการระบุเอาไว้ ซึ่งถ้าเราดูกันเนี่ยมันยังขาดความชัดเจนในเรื่องของจำนวนตัวเลขมันต้องชัดกว่านี้ครับมันระบุได้เลยถ้าเป็นฉบับการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นในสมัยล่าสุดมันควรต้องแก้แล้ววงเล็บให้สมบูรณ์ผมไม่รู้ว่าฉบับล่าสุดเนี่ยมันจะเป็นยังไงเมื่อเสร็จแล้วนะครับแต่วงในเขาบอกว่าจริงๆมันเสร็จแล้วแต่ไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาซึ่งผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงให้กันไม่ได้และผมจะพยายามเอามาให้ได้เพื่อความโปร่งใสครับคุณต้องให้ครับคุณต้องให้ผู้สมัครรับรู้คุณต้องให้สื่อมวลชนรับรู้ครับเพราะนี่แหละครับคือการช่วยกระจายความชัดเจนและแสดงถึงความโปร่งใส บริสุทธิ์ยุติธรรมของการเลือกตั้งในครั้งนี้ไม่ใช่ว่าผู้สมัครสงสัยข้อนึงก็ถามทีนึงผู้สื่อข่าวสงสัยข้อนึงก็ถามทีนึงแบบนี้ไม่ได้ครับมันต้องเอาระเบียบมาเก็บไว้เลยแล้วเวลามีปัญหาหน้างานเนี่ยเราก็ทักท้วงกันได้ตรวจสอบกันได้คราวนี้กลับมาที่เสียงทั้งหมดนะครับไล่เรียงอีกทีนึงแล้วกันใครมีสิทธิ์ในการลงคะแนนบ้างก็แน่นอนครับสโมสรในไทยลีก1ทุกทีมนะครับสโมสรในไทยลีก2ทุกทีมสโมสรที่เข้าร่วมในไทยลีก3นะครับแต่จะเอาอันดับ1ถึง5ในแต่ละโซนซึ่งตรงนี้มันต้องมีการระบุให้ชัดเจนว่าจะเอาในฤดูกาลไหนด้วยจากนั้นก็มาที่โควต้าของฟุตซอลชายและก็หญิงนะครับก็จะเอาทีมแชมป์และก็รองแชมป์ในฟุตซอลลีกของชายและก็หญิงนั่นหมายความว่ามีเพิ่มอีก4ทีมแล้วนะครับอันนี้นับกันตามจำนวนและตามความเข้าใจนะของภาษาที่มันถูกเขียนไว้ ฟุตบอลลีกหญิงก็เอาทีมแชมป์แล้วก็รองแชมป์เหมือนกัน แล้วก็ไล่มาเป็นทีมแชมป์ฟุตบอลชายหาดประเภทชายและก็ฟุตบอลชายหาดประเภทหญิง แล้วก็มีสิทธิ์ที่เลือกตั้งครั้งนี้นะครับจะได้เพิ่มมาคือสมาคมนักฟุตบอลอาชีพที่มีสินทวีชัยหทัยรัตนกุล เป็นนายกอยู่นะครับ และอีกหนึ่งอันก็คือสโมสรที่เป็นทีมแชมป์ในลีกสมัครเล่นคราวนี้ ผมต้องตามข้อมูลนี้เพื่อความชัดเจนแต่ก็มีกูรูบอลไทยที่ไปสืบค้นมาให้นะครับอีกหนึ่งท่านนั่นคือพี่อ๋อวังโอ่งหรือว่าคมกฤษณภาลัยนะครับซึ่งติดสิทธิ์สำรองในการเป็นกกต.หรือคณะกรรมการในการจัดการเลือกตั้งเนี่ยแหละครับก็ล่าสุดเนี่ยนะครับมาเขียนคอลัมน์ในกีฬาสยาม ก็มีเรื่องที่น่าสนใจหลายประเด็นนะครับผมเลยขออนุญาตหยิบยกข้อมูลของพี่อ๋อเนี่ยมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับพี่อ๋อก็บอกว่าประเด็นที่น่าสนใจของเขาคือนับตั้งแต่มีการประกาศจากสมาคมกีฬาฟุตบอลไทยทั้งเรื่องของกำหนดการในการหมดวาระของนายกคนปัจจุบันกำหนดในการรับสมัครการประชุมใหญ่การจัดเลือกตั้งที่ไหนยังไงกกต.เลือกตั้งออกมามีใครกันบ้างหรือว่าสำนักเลขาธิการสมาคมทุกอย่างมีความชัดเจนหมดแต่เรื่องที่เปราะบางที่สุดเป็นเส้นผมบางภูเขานั่นคือการประกาศจำนวนสโมสรสมาชิกที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องและสถานะยังไม่ขาดว่ามีจำนวนกี่ทีมและมีสโมสรอะไรบ้างเรื่องนี้ผมก็ไปเปิดดูนะครับในเว็บไซต์ของสมาคมซึ่งมันมีเขียนเรื่องของจำนวนสโมสรสมาชิกแต่พอไปดู ก็เอ๊ะเหมือนกันว่าสรุปแล้วไอ้ที่มีทั้งหมดเนี่ย มันต้องมีการประกาศแจ้งสถานะจริงๆนะว่าสโมสรไหนเนี่ยหลุดจากการเป็นสมาชิกภาพหรือว่าไม่ได้มีการต่อสัญญาหรือว่าลงทะเบียนในการจ่ายค่าสมาชิกกับสมาคมกีฬาฟุตบอลบ้างเพราะมันมีผลในการรับรองเสียงในการเลือกตั้ง ของตำแหน่งที่ทุกคนจะลงชิงทั้งนายกทั้งสภากรรมการอันนี้ครับมันคือ หลุมพรางที่ขุดเอาไว้ดักทีมงานคู่แข่งที่ไม่พึงประสงค์อันนี้คือข้อความจากที่พี่อ๋อวังโอ่งเขียนไว้นะครับและก็ต้องไม่ลืมว่าผู้สมัครแต่ละคนเนี่ยต้องได้รับการรับรองและเสนอชื่อโดยสมาชิกไม่น้อยกว่า3สโมสรดังนั้นการประกาศรายนามสโมสรสมาชิกณปัจจุบันของสมาคมจึงมีความสำคัญเพราะว่ามันจะมีการตกม้าตายได้ในกรณีที่ผู้สมัครท่านใดท่านหนึ่งไปขอสโมสรให้รับรองสมมุติว่าได้มา3เสียงหรือได้มา 4-5 เสียงไอ้ 4-5 เสียงไม่เป็นไรครับสมมุติเช็คไปเช็คมาบางสิทธิ์หลุดจากการเป็นสมาชิกของสมาคมสมมุติว่ามี5สโมสรรับรองหลุดไป2ยังเหลือ3อันนี้ตามเกณฑ์แต่ถ้าเกิดว่าคุณได้มา3เสียงพอดีแล้วเกิดสโมสรใดสโมสรหนึ่งใน3เสียงดันขาดการเป็นสมาชิกของสมาคมโอ้อันนี้ยุ่งเลยนะครับ เอาเป็นว่าคุณตกม้าตายเลยนะ ในวันเลือกตั้งซึ่งมันจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติก่อนก็ต้องดูว่าใครจะผ่านไม่ผ่านด้วยสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือ voter ตอนนี้นะครับมันคือ72หรือ73มีการถกเถียงกันมากแต่ผมว่ายังไงก็72นะครับแล้วก็จากที่ข้อมูลพี่อ๋อเนี่ยเอามาบอกเนี่ยก็ไล่เรียงมาให้ชัดเจนเลยว่า ทีมแต่ละทีมจะใช้เกณฑ์ในการเลือกตั้งเอาสิทธิ์จากตรงไหนเริ่มตั้งแต่16ทีมในไทยลีก1ลีกสูงสุดนะครับจะใช้สิทธิ์ในการแข่งขันฤดูกาล2022ถึง23นะครับก็คือฤดูกาลที่แล้วนั่นหมายความว่าทีมที่ยังคงอยู่ในฤดูกาลนี้ยังคงได้สิทธิ์เหมือนเดิมแต่ว่าทีมที่จะได้เลือกตั้ง ในสมัยล่าสุดเนี่ยนะครับ คือทีมที่ตกชั้นไปแล้ว3ทีมก็คือโคราชหนองบัวและลำปางได้สิทธิ์ในการเลือกตั้งในฐานะทีมจากไทยลีก1นะครับเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยพวกเขายังอยู่ในลีกสูงสุด ดังนั้น สิทธิ์ในการเลือกตั้งของ3สโมสรทั้งนครปฐมตราดและอุทัยธานี ที่ได้สิทธิ์เลื่อนชั้นขึ้นมาในไทยลีก1ฤดูกาลนี้ ก็จะต้องใช้สิทธิ์ในการเป็น18ทีมของดิวิชั่น1หรือไทยลีก2ฤดูกาลที่แล้วครับในการลงเป็น voter เลือกนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล และที่สำคัญเนี่ยในไทยลีก2ฤดูกาลที่แล้วมันก็มีเคสปัญหาเหมือนกันอย่างอุดรธานี FC เนี่ย ก็เป็นทีมที่ ยกเลิกไปเรียบร้อยแล้วนะครับสโมสรยุบไปแล้วหลังจากตกชั้นไม่ได้มีการส่งแข่งขันต่ออย่างที่เราทราบกันใครจะมาแทนที่ตรงนี้ มาดูไทยลีก3กันต่อครับ อันดับ1ถึง5 6โซนรวม30ทีม ไล่แต่โซนกรุงเทพก็มีสโมสรนอร์ทกรุงเทพบางกอก FC สมุทรสาครพรามแบงคอกจามจุรียูไนเต็ดโซนตะวันออกมีพัทยาดอลฟินจันทบุรีสายมิตรกบินยูไนเต็ดฉะเชิงเทราไฮเทคนาวิกโยธินโซนเหนือพิษณุโลกอุตรดิตถ์ศักดิ์สยามโรงสีแม่ใจของพะเยานะครับวัดโบสถ์ซิตี้และก็น่านโซนอีสานมีมหาสารคามศรีสะเกษยูไนเต็ด ราศีสไลยูไนเต็ดขอนแก่นแล้วก็อุบลครัวนภัทรโซนใต้มีสงขลา MH นครศรี ยังสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ดปัตตานีและก็นารายูไนเต็ดและโซนตะวันตกดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรีสมุทรสงครามหัวหินกาญจนบุรีซิตี้และชัยนาทยูไนเต็ดส่วนสิทธิ์ของฟุตบอลอเมเจอร์ลีกเนี่ยเป็นราศีสไลยูไนเต็ดนะครับซึ่งถ้าเราดูกันดีเนี่ย สิทธิ์ในลีกภูมิภาคหรือ T3 เนี่ยก็มีชื่อของราศีสไลด้วยและฟุตบอล Thailand Women's League หรือฟุตบอลลีกหญิงนะครับ2ทีมที่ได้สิทธิ์ก็คือกรุงเทพมหานครและชลบุรีขณะที่ฟุตซอลลีกหญิงเป็นของทีมกรุงเทพมหานครฟุตซอลลีกชายครับเป็นห้องเย็นท่าข้ามกับ Black Pearl United ซึ่งลีกเนี่ยยังไม่จบนะครับแต่ชัดเจนว่า2ทีมเนี้ยไม่หลุดแน่นอนในการได้รับสิทธิ์การเลือกตั้งเพราะขับเคี่ยวในการแย่งแชมป์กันอยู่คะแนนที่เหลือขาดหมดแล้วนะครับเหลือ2ทีมที่ลุ้นแชมป์กันแล้วก็ฟุตบอลชายหาดจะเป็นมิสซูรีพัทยาซึ่งเป็นแชมป์ฟุตบอลชายหาดชายหรือว่าออสมาเซเว่นโกแชมป์ฟุตบอลชายหาดหญิงแต่น่าจะเป็นออสมาเซเว่นโกเพราะว่าจากทะเบียนสโมสรสมาชิกที่ประกาศออกมาไม่มีแชมป์ชายหาดอยู่ในสารบบครับเอาละครับเนี่ยมันต้องประกาศชัดเจนนะครับรวมแล้วเนี่ย71สโมสรบวกกับเสียงสุดท้ายคือสมาคมนักกีฬาฟุตบอลอาชีพเบ็ดเสร็จแล้วจะรวมเป็น72เสียงอันนี้เราว่ากันตามข้อมูลที่มันเป็นสำหรับการตรวจสอบสมาชิกภาพของสโมสรสมาชิกว่าทีมไหนมีการต่อสัญญาจ่ายเงินบำรุงให้กับสมาคมโดยตลอดนะครับซึ่งเรื่องนี้ผมว่าแฟนบอลอาจจะไม่ได้เข้าใจเพราะการตั้งสมาคมมันต้องมีค่าสมาชิกก็มีการเก็บกันนะครับซึ่งปีนึงไม่แพงหรอก 3,000 บาทนะถ้าผมจำไม่ผิดนะก็ไม่ได้มีการเพิ่มเติมอะไรมากมายว่าบางทีมเนี่ยเขาเป็นทีมสมัครเล่นเขาก็ไม่ได้ส่งแข่งตลอดฉะนั้นเขาก็ไม่ได้จ่ายค่าสมาชิกบางทีเขาก็หายไปอยากจะส่งแข่งเขาก็กลับมาจ่ายต่ออะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งตรงนี้มันต้องมาดูกันต่อว่า เมื่อไล่ครบ72เสียงแล้วเนี่ย มันจะเหลือเสียงกี่เสียงถ้าต้องตัดกันเพิ่มเติมเพราะว่าที่พี่อ๋อวังโอ่งบอกเนี่ยสิทธิ์ของราศีสไลจะต้องถูกตัดทิ้งไป1สิทธิ์เพราะตามข้อบังคับของสมาคมเนี่ยระบุเอาไว้นะครับว่า ให้ถือตามผลการแข่งขันณวันสิ้นสุดฤดูกาลหรือว่าจบฤดูกาลระหว่างการแข่งขัน ก่อนจะจัดให้มีการประชุมใหญ่นั่นหมายความว่า เคสของราศีสไลเนี่ยนะครับ ประเด็นมันคือราศีสไลได้แชมป์อเมเจอร์ลีกได้สิทธิ์ไปเล่น T3 ที่ไปจบเมื่อต้นปีที่ผ่านมามันเลยทำให้กลายเป็นทีมที่ซ้ำซ้อนเพราะว่าฤดูกาลใหม่เนี่ยมันยังแข่งไม่จบแล้วก็อเมเจอร์ลีกเนี่ยมันดันไม่มีการแข่งขันแล้วสิทธิ์ของอเมเจอร์ลีกเนี่ย มันเป็นราศีสไลด้วยจึงต้องทำให้สิทธิ์ voter เนี่ยหายไป1เสียงขณะที่ปลาทูคะนองสมุทรสงคราม ที่ต้องได้สิทธิ์เป็น1 voter เหมือนกันสถานะของพวกเขาตอนนี้ครับถูกถอดจากการเป็นสมาชิกของสมาคมเพราะติดเงินเดือนนักบอลต่างชาติและมีคดีที่ฟีฟ่าเนี่ยต้องลงมาตัดสินแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมในรายชื่อสโมสรที่สามารถรับรองสิทธิ์ผู้สมัครจึงยังคงมีชื่อทีมนี้อยู่เห็นไหมครับที่ผมไล่เรียงเมื่อกี้นี้ฉะนั้นทีมนี้จะอยู่ได้ยังไงในเมื่อเขาไม่ได้ส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันในฤดูกาลนี้ด้วย เช่นเดียวกับมาแชร์ชัยภูมิที่ถูกยกเลิกบริษัทไปแล้วนะครับได้มีการแจ้งสมาคมไปเรียบร้อยตามที่โค้ชชูเกียรติหนูสลุงยืนยันมาและก็ที่ผมบอกไปอีกหนึ่งทีมคืออุดรอ่ะไม่ต้องคิดเยอะหรอกอุดรที่ตกชั้นไปอ่ะอุดรธานี FC อ่ะก็ติดค้างเงินเดือนนักบอลทีมงานก็แตกกระสานซ่านเซ็นไปหมดและก็โดนถอดสมาชิกของสมาคมไปแล้วด้วย อันนี้นะครับมันคือเรื่องสำคัญว่าข้อบังคับฉบับเดียวกันเนี่ยมันระบุเอาไว้นะครับว่าทีมที่พักสิทธิ์หรือว่าถอนทีมจะต้องถูกถอดถอนจากการเป็นสมาชิกภาพของสมาคมด้วย นี่แหละครับคือเรื่องที่สื่อมวลชนต้องตั้งข้อสังเกตและที่สำคัญ ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงคือสโมสรสมาชิก ที่คุณมีสิทธิ์ในการเป็น voter แล้วก็คนที่ลงสมัครเนี่ย ความหมายที่ผมบอกคือคุณล็อบบี้เสียงไว้หมดแล้วว่าใครจะลงรับรองให้คุณบ้างและลงเลือกตั้งให้คุณบ้างแต่ถ้าเกิดสโมสรพวกนี้ถูกตัดสิทธิ์มันก็ทำให้คุณสมบัติของผู้สมัครขาดหายไปผมเชื่อว่าบางทีมงานที่ส่งผู้สมัครครบ จะถูกตัดสิทธิ์นะครับคล้ายๆการเลือกตั้งใหญ่อ่ะมันก็จะหายไปทีละคน2คนแต่ผมบอกเลยนะครับว่าเรื่องพวกนี้มันต้องแฟร์เพราะถ้าคุณไปตัดสิทธิ์เขาโดยที่ระเบียบการเลือกตั้งยังไม่ได้มีการประกาศออกมาเป็นสาธารณะ มันก็หมายความว่าบางคนเขาก็ไม่สามารถรับรู้ได้ว่าเขาผิดอะไรเพราะระเบียบยังไม่ถึงมือเขาอันนี้คือเรื่องจำเป็นนะครับและผมว่าย้ำอีกครั้งยังไงมันต้องถูกเปิดเผยต่อหน้าสื่อมวลชนคือดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์ของสมาคมซึ่งเขาประกาศว่า จะมีการเปิดเผยก่อนเลือกตั้ง1เดือนผมถามหน่อยเถอะครับว่าถ้าเกิดมีปัญหาในตอนนั้นเนี่ยประกาศปุ๊บเกิดมันมีข้อทักท้วงนู่นนี่นั่นคุณจะไปแก้ปัญหาอะไรกันทันถูกไหมมันก็ต้องให้รู้กันตอนนี้ครับเพื่อความชัดเจนทั้งหมดและระเบียบเนี่ยถ้ามันไม่มีแล้วกกต.จะทำงานในการวินิจฉัยได้ยังไงผมว่ามันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแต่ทำไมทางสมาคมหรือว่าสำนักเลขาธิการเนี่ยถึงไม่ยอมเปิดเผยในเรื่องนี้เพราะผมทราบข้อมูลนะว่ามีการตอบไม่เหมือนกันด้วยนะครับว่าสิทธิ์ของสโมสรฟุตซอล จะเป็นปีไหนใช้ปีที่แล้วหรือปีนี้เพราะบางทีมเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเขาได้เป็น voter ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย ในระเบียบข้อบังคับเนี่ยมันบอกว่าให้จบฤดูการแข่งขันในปฏิทินปัจจุบันก่อนการเลือกตั้งฉะนั้นฟุตซอลมันก็ต้องใช้ในฤดูกาลนี้ล่าสุดที่กำลังจะจบในช่วงเดือนธันวาคมมันไม่ใช่ปีที่แล้ว แล้วจะทำยังไงครับบางสโมสรคิดว่าเขาเป็น voter ไปแล้วอันเนี้ยผมก็เลยงงว่าเฮ้ยมันมีการชี้แจงกันจริงหรือเปล่า ทำไมบางสโมสรถึงไปเข้าใจอะไรผิดๆและยังไม่จบนะครับในกรณีของ voter ที่เป็นแชมป์อเมเจอร์ลีกหรือว่าแชมป์สมัครเล่นเนี่ย เขาว่ากันว่าตั๋วใบนี้เนี่ยจะตกไปอยู่กับหมอผีสตูลซึ่งเป็นแชมป์เซมิโปรลีกนี่คือข้อมูลจากพี่อ๋อวังโอ่งนะครับผมก็ไม่ได้สืบเสาะขนาดนี้หรอกต้องขอบคุณพี่อ๋อที่เขียนคอลัมน์นี้จนทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยต้องมาตามแบบจริงจังแล้วคือเซมิโปรลีกเนี่ยเพิ่งแข่งเสร็จกันไปเมื่อเดือนสิงหาคม ซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยมันตลกมากนะครับเพราะในข้อบังคับเนี่ยเขาเขียนไว้แล้วว่าเขาเอาแชมป์สมัครเล่นคือ Amateur League ไม่ใช่แชมป์เซมิโปรลีกมันคนละรายการกันนะครับอันนี้เกิดขึ้นได้ยังไงก็ต้องฝากทางคณะกรรมการกกต.เนี่ยตรวจสอบนะครับเพราะคุณมีอำนาจในการจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปตามข้อบังคับลักษณะการปกครองถ้าบิดเบี้ยวแบบนี้เนี่ยเป็นผมผมก็ท้วงติงนะครับถึงแม้ผมจะไม่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียแต่ไงถ้าวันเลือกตั้งยังเกิดเคสแบบนี้เนี่ยโอ้ก็ต้องสู้กันให้ตายครับต้องประท้วงซึ่งผมคิดว่าอาจจะมีกลลวงอะไรบางอย่างทำให้การเลือกตั้งเกิดขึ้นแล้วค่อยไปประท้วงกันในวันเลือกตั้งเพื่อให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะซึ่งพี่อ๋อก็อ่านเกมแบบนี้เหมือนกันแล้วถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการจัดเลือกตั้งใหม่พอจัดเลือกตั้งใหม่นั่นหมายความว่านายกก็ต้องเป็นนายกคนปัจจุบันคือบิ๊กอ๊อสมยศรักษาการและก็จะอยู่โยงจนถึงการจัดประชุมใหญ่ฟีฟ่าคองเกรสในวันที่17พฤษภาคมคราวนี้ มันน่าสนใจตรงนี้ครับว่าถ้าจัดฟีฟ่าคองเกรสเนี่ย โอ้โหเม็ดเงินมันมหาศาลมากนะครับในการได้งบประมาณในการจัดครั้งนี้แล้ว ถ้าเกิด สมาคมชุดนี้มีการเปลี่ยนแปลง ฟีฟ่าคองเกรสมีโอกาสที่จะไม่ได้จัดเหมือนกัน ผมก็เลยคิดว่าเรื่องพวกนี้คิดไว้ไม่เสียหลายอย่าไปบอกว่าเฮ้ยทำไมต้องมองในมิติลบมันต้องมองให้รอบด้านครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฟีฟ่าคองเกรส ผมเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเม็ดเงินมหาศาลเป็นหน้าตาของประเทศไทยก็จริงแต่แน่นอนครับท่ามกลางชื่อเสียงงานใหญ่ระดับโลกมันต้องมีผลประโยชน์ซ่อนอยู่คุณเอาแค่การจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกก็พอครับ ทำไมมันถึงมีการล็อบบี้เสียงกันแทบตายเพื่อให้ตัวเองได้เป็นเจ้าภาพนี่คือเรื่องที่ปล่อยผ่านไม่ได้ครับและก็ต้องพูดกันแบบตรงๆฉะนั้นการทำงานหลังจากนี้ครับในฐานะสื่อมวลชนก็คงต้องทำความเข้าใจเรื่องของระเบียบการเลือกตั้งและฝากผู้สมัครด้วยนะครับว่าต้องพยายามท้วงติงกับเรื่องพวกนี้อย่าให้มันเกิดเรื่องในวันเลือกตั้งนายกสมาคมเหมือนทุกสมัยที่ผ่านมาที่จะต้องมีการยกมือประท้วงนั่นประท้วงนี่เพื่อประวิงเวลาหรือรู้อยู่แล้วว่ามันมีปัญหาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแต่เลือกจะประท้วงตรงนั้นเพื่อให้มันเกิดการก่อกวนและสร้างสถานการณ์เพื่อเกิดการล้มเลิกการเลือกตั้งหรือว่าการล้มกระดานอย่างที่เราเคยเห็นกันในหลายสมัยที่ผ่านมานะครับ ปิดท้ายที่เรื่องนี้ดีกว่าครับกับการที่บริษัทไทยลีกนะครับก็คงจะรู้แหละนะครับว่ามันต้องทำงานให้เร็วซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมว่ายังช้าไปด้วยซ้ำไปแต่ก็ยังเป็น นิมิตหมายที่ดีกับการปรับโปรแกรมลีกครับที่ต้องการความชัดเจนในการจบซีซั่นให้เร็วขึ้นนะครับเพราะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไม่ใช่เพียงแค่แฟนบอลหรือสื่อมวลชนแต่มันเกิดจากสโมสรหลายทีมที่เขาเดือดร้อนไม่ไหวแล้วครับเตะยาวไปก็ไร้ประโยชน์เพราะค่าสิทธิประโยชน์เนี่ยมันไม่ได้มีความชัดเจนเลยว่าจะได้กี่บาทจะได้เต็มจำนวนไหมซึ่งที่ผ่านมามันก็ได้ไม่เต็มมาแล้วยิ่งรอบนี้ค่าลิขสิทธิ์เป็นศูนย์ต้องหากินกันเองยังไงก็เป็นไปไม่ได้ที่จะได้เงินเท่าเดิมก็เตะให้มันจบเร็วที่สุดดีกว่านะครับเพื่อให้มันเสียเลือดเสียเนื้อ น้อยกว่านี้เลข2จะขยับมาเร็วขึ้นนะครับตอนแรกเนี่ยจะเตะหลังนัดชิงเอเชียนคัพก็คือวันที่10กุมภาพันธ์เนี่ยนัดที่16ของไทยลีกจะเตะวันที่16กุมภาพันธ์แต่ถ้าขยับมาเร็วขึ้นเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นว่านัดที่16จะมาเตะ10ถึง11กุมภาพันธ์คือตรงกับนัดชิงของเอเชียนคัพเลยซึ่งคาดว่าทีมชาติไทยน่าจะเข้าไม่ถึงรอบชิงชนะเลิศอยู่แล้วซึ่งอันเนี้ยผมก็เคยบอกไปแล้วนะครับว่าเรายังไม่เก่งถึงขนาดจะเข้าชิงเอเชียนคัพหรอกครับอย่าไปเพ้อฝันก็ทำโปรแกรมไว้หลายแผนหน่อยคือจบรอบแรกแล้วไทยลีกกลับมาเตะเลยหรือว่าเข้ารอบน็อกเอาท์คือรอบ16ทีมหรือว่ารอบ8ทีมพอจบปุ๊บเราก็เตะต่อได้เลยส่วนรอบรองเนี่ยผมว่าเป็นไปได้ยากนะครับก็ทำแผนสำรองไว้ด้วยจนถึงรอบชิงทำเป็น3แผนนะครับสโมสรจะได้รู้ว่าถ้าเราตกรอบตอนนี้สำหรับทีมชาติไทยสโมสรก็วางแผนในการจองตั๋ว ในการเล่นเป็นทีมเยือนได้สำหรับโปรแกรมไทยลีกที่จะกลับมาแข่งขันซึ่งอย่างที่เราทราบนะครับว่าพอมันปรับโปรแกรมคิดเร็วทำเร็วเนี่ยอ่ะไม่ต้องคิดอะไรเยอะเอาแค่ค่าตั๋วก่อนค่าเดินทางเนี่ยมันประหยัดได้เยอะมากๆนะครับการจองตั๋วเครื่องบินเนี่ยอย่างคุณเคยเดินทางถ้าคุณจะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศล่วงหน้าถ้าคุณจอง ก่อน 6-7 เดือนก่อนเดินทางอะไรก็ว่าไปค่าตั๋วมันก็ถูกอันนี้ก็เหมือนกันครับเวลาเขาไปเยือนเนี่ยถ้าเขาจองตั๋วล่วงหน้าแล้วโปรแกรมมันออกเต็มฤดูกาล มันก็สามารถวางแผนและประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะนะครับอย่าทำให้สโมสรเจ็บช้ำไปมากกว่านี้เลยครับเพราะทุกอย่างมันคือการลงทุนทุกวันนี้ค่าลิขสิทธิ์ไม่ได้คนเข้าสนามน้อย ของก็ขายไม่ค่อยได้มันอยู่ได้ไม่กี่สโมสรหรอกครับ ฉะนั้นทีมเล็กๆเนี่ยมันจะตายเอาก็อยากให้ออกโปรแกรมอีก2แบบนะครับตามที่ผมทักท้วงไปด้วยซึ่งผมคิดว่าที่ประชุมน่าจะมีการเคาะ รอสรุปออกมาไม่ใช่เพียงแค่ไปรอเตะนัดที่16ในวันชิงชนะเลิศของเอเชียนคัพที่ไทยเข้าชิงไม่ได้อย่างเดียวมันต้องถอยมาตั้งแต่ไทยตกรอบแรกหรือว่าตกรอบน็อกเอาท์รอบ16ทีมอันนี้ต้องคาดการไว้รอเลยครับคือทุกสโมสรเนี่ยเขาจะได้วางแผนในการ booking ตั๋ว วางแผนการเดินทางวางแผนการเก็บตัวค่าโรงแรมต่างๆอันนี้คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับที่บริษัทไทยลีกเนี่ย ไม่รับรู้หรือเปล่าหรือว่ารับรู้แต่เลือกที่จะมองไม่เห็นผมไม่ได้ว่าคนทำงานนะครับคนทำงานเนี่ยเพื่อนฝูงคนรู้จักกันทั้งนั้นแต่ผู้บริหารนะครับคุณเป็นผู้นำเขาคุณต้องชัดเจนคุณต้องทำให้คนทำงานเนี่ยทำงานสบายใจเพราะผมเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถครับในองค์กรแต่หัวเรือเนี่ยได้โฟกัสจริงหรือเปล่าไปโฟกัสกับอะไรในตอนนี้อยู่กับการเมืองมากเกินไปหรือเปล่าก็พูดด้วยความเคารพนะครับถ้าทำต้องทำให้เต็มที่ถ้าอยากจะมีหน้าที่หลายอย่าง ก็ต้องแบ่งเวลาและลำดับความสำคัญให้เป็นเพราะไม่งั้นเนี่ยการจัดการแข่งขันในฐานะฝ่ายจัดมันก็จะมีปัญหาเหมือนในช่วงที่ผ่านมานี่แหละครับ
และทั้งหมดนี้นะครับคือคิดไซโค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube และทุกช่องทางทั้ง Facebook ทั้ง TikTok แล้วก็เว็บไซต์ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยดีตลอดมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับคิดไซโค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งสวัสดีครับ